สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับผม นี่ก็พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับแม่แม่ บรรยากาศช่วงสายๆนะครับผมพาน้องโพเงินมาเล่นน้ำคลายร้อนนะครับแม่แม่ ดูครับทั้งกิน ทั้งกินทั้งเล่นน้ำนะครับแม่แม่ ดูครับ โอ้ตักใส่ตัวเองนะครับพ่อควรมาได้สาดเลยนะครับผมแม่แม่ครับผม ดูครับผมเล่นเองก็ได้ครับคุณพ่อไม่ต้องสาดให้ผมหรอก ดูครับ หล่อมากๆเลยนะครับเล่นน้ำแล้วดำปิดเลยนะครับ โบสูงเออนั่น โอ้ร้องนะครับแม่ๆครับส่งเสียงร้อง ดูครับจะขึ้นไปแล้วครับแม่ๆดูครับ เล่นน้ำแล้วก็จะเดิน เดินไปหากินหญ้าเลยนะครับแม่ๆเพราะว่า หญ้าก็เยอะนะครับผมดูครับ จะเรียกกินอะไรครับวันนี้ครับผมแม่ๆครับผม กินหญ้าเพกสวยๆเลยมั้งเนาะครับเนาะ <laughs> ทีมงานเราก็ทำกับข้าวนะครับแม่ๆ ทำข้าวนะครับผม วันนี้พ่อควรก็ได้ ปลากระป๋องมายำนะครับแม่ๆปลากระป๋องและ ผัด ผัดกะเพราหมูนะครับแม่ๆเนาะ ดูครับน้องโพเดินไปเองเลยนะครับแม่ๆสงสัยจะกินหญ้าเพกนะครับผม ดูครับ ดูครับ ดูครับผมเดินไปแล้ว ดูครับ เดินไปเพื่อจะ ไปหาหญ้ากินนะครับแม่ๆครับผม น้องเบียร์ก็จะเอาไปผูกที่ไหนเนาะเนาะครับแม่ๆครับผม เป็นหญ้าเพก นะครับแม่ๆครับผม ดูครับ ที่ผูกแถวนี้นะครับแม่ๆมีแต่หญ้าเพกนะครับผมหญ้าตามธรรมชาติเลยนะครับ ดูครับโอ้ ได้ที่ผูกแล้วครับ ดูครับหญ้านะครับแม่แม่ หญ้าแถวนี้เรียกเรียกผูกได้เลยนะครับแม่แม่ครับผมเรียกผูกเรียกกินได้เลยนะครับผม เพราะว่าเป็นหญ้าตามธรรมชาตินะครับเนาะ ดูครับ น้องโฟอิ่มมากแล้ววันนี้นะครับแม่แม่ ดูครับถูต้นไม้ ถูต้นไม้เล่นแล้ว ไปดูนะครับผมทีมงานของเราก็ยำปลากระป๋องนะครับแม่แม่ยำปลากระป๋อง กับอาหารที่มาจากบุญนะครับแม่แม่ บุญบวชนะครับผม ที่เขา กำลังเสร็จนะครับผมท่านได้ห่อกับข้าวให้เราได้กินนะครับแม่แม่ก็ขอบพระคุณนะครับผม คุณพ่อคุณแม่นะครับผมที่ให้ อาหาร กับทีมงานน้องโพเงินนะครับผมมารับประทานนะครับผม ดูครับ ดูครับ ดูครับโอ้ไม่กินเลยนะครับแม่แม่ อิ่มแล้วครับ ช่วง สายๆนะครับผมช่วงบ่ายๆเนี่ยจะเริ่มกินนะครับเพราะว่าอาหารกล้วยเริ่มบก เริ่ม การตอนนี้น้องอิ่มนะครับผมถ้า ยืนไปยืนมาก็จะกินไปเรื่อยๆเองนะครับแม่แม่ ดูกับทีมงานฝั่งหนึ่งก็จะตักน้ำนะครับแม่แม่เพื่อมาล้าง จานนะครับผม ดูครับร่วมด้วยช่วยกันอีฟ้า ดูใต้ เขานะครับแม่ๆครับผม ดูครับเราก็ กับข้าวมาจากบุญนะครับแม่ๆจากการ ครับ
สวัสดีครับ ครับ
ดูครับ กินข้าวกับบ้านน้องโพเงินนะครับแม่ๆครับวันนี้นะครับผมอาหาร เป็นยำปลากระป๋องด้วยนะครับ ยำปลากระป๋อง ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นน้องโพเงินนะครับแม่ๆ อยู่ใต้ร่มนะครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากเป็นกำลังใจทางช่องสีดอโพเงินด้วยนะครับ
ใช้บางหน้าบ่เกิด